เดี๋ยวพอไอ้นั่นปั๊บกากมันเนี่ยขี้หมูมันแข็งแล้วเนาะ
แล้วลุงไปหา
พอนั่นปั๊บเดี๋ยวใส่นี่แล้วก็เพาะหอมญี่ปุ่นแปลงเนี้ยเล็กๆแล้วก็ไปใส่
อืม เออ หอมญี่ปุ่นมันเพาะยากมากเลยลุงมีวิธีการเพาะยังไงคะมีเทคนิคการเพาะยังไง
คุณก็ จริงๆแล้วเนี่ย ดินเนี่ยต้องคล้ายๆดินต้องอมน้ำ
อืมคือต้องมีความชื้น
อินทรีย์วัตถุ โอเคคุณอาจจะมีแกะเผาคุณแต่งหน้าไปเลยแล้วคุณก็หยอดเรียงปุ๊บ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 
แล้วเอาเมล็ดพันธุ์มาจากไหนคะซื้อ
เมล็ดพันธุ์พวกนี้นำเข้า
อืม
นะเม็ดพันธุ์นี่ส่วนใหญ่แล้วหอมญี่ปุ่นนี่เป็นอาหารหลักของญี่ปุ่นเลย เนี่ยดูดินี่ลุงไก่ถอน
ที่มันเป็นต้นใหญ่ๆใช้กินกับราเมงจำได้
แยกลงไปหมดแล้วนะ
อืม
นี่เช้าก็ถอนไปต้นนะ
เดี๋ยวนะ
อันนี้เป็นความแตกต่างนะ ปล่อยแก่เลย รักษาไว้
ตรงไหนคะ
อันนี้ลุงไก่ก็แยกเอาหอมญี่ปุ่นไปลงนะฮะส่วนหนึ่งแล้วก็ขายไปแล้ว
อืม
เนี่ย
นี่คือผัก
ออกเม็ดแล้วเนี่ยคุณ
ผักโขม
ปะโขมนะฮะแต่อันนี้แปลกมากคุณ
คือมันเป็นเขียวกับแดง
มันใบมันยาวมากอะ
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใบผักโขมมันจะใบแค่นี้ประมาณนี้
ฉะนั้นเองเนี่ย พอเราโรตารี่ไปพอหน้าฝนเนี่ยเม็ดมันจะตกในแปลงขึ้นมาเลยนะคุณ
อืม
หรือเราจะถอนเราเก็บเม็ด แล้วเราก็สร้างพันธุ์มันขึ้นมาซึ่งมองแล้วเอ้ยอันนี้แปลกดีเนาะ มันแตกต่างกับที่เราลงอะเห็นไหม
อืม
เราดูลักษณะ ใบอันนี้น่าสนเท่มากเลยยาวดีนะ เห็นไหม
อืมใช่ค่ะ
ฉะนั้นเองเม็ดเนี่ยเม็ดทั้งนั้นเลยคุณ เม็ดทั้งนั้นนะ ผมบอกเลยบอกห้ามตีห้ามใช้แปรงจนกว่าผมจะได้เม็ดมัน
อืม อืมแล้วต้อง
เอาไปทดลองเพราะผักโขมผมรู้ว่าถ้าเราตีไปเนี่ยมันขึ้นเองเลยในแปลงแสดงว่ามันเก็บเม็ดได้
อืม
ใช่ไหมเป็นสายพันธุ์ใหม่ ที่เราแอนนั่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 นเข้ามา ใช่ป่ะ
<chuckles> ใช่
แล้วเราก็ปลูกเพอทำแปลงเพาะเราเก็บเม็ดเก็บเม็ดเก็บเม็ดรวบรวมไว้
อืม แล้วลุง ดูอายุยังไงคะหรือว่ารอดูสีให้มันแห้งแล้วก็เก็บ
สีมันก็จะออกเป็นน้ำตาลนะคือแก่
อ๋อ
จริงป่ะ
อืมจริงค่ะ
ใช่ไหมฮะจะเปลี่ยนไปออกเหลืองๆนี่ก็คือความแก่ของมัน
อืม
นะฮะ
ก็ เท่ากับว่ามีความพอเพียงในการเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกเอง
ใช่ฮะต้องเก็บ
อืมแล้วอย่างอื่นนะคะลุง
โอเคอย่าง
อย่าง
ถั่วพูสีม่วงเม็ดเก็บได้ ดอกไม้จีนชมจันทร์เนี่ยเม็ดเก็บได้
อืม
ผักโขมได้ แล้วยังมีอีกหลายตัวที่เก็บเม็ดได้
อืมก็คืออะไรที่เก็บไม่ได้เราก็ลดช่วยลดต้นทุนด้วย
ใช่ใช่แล้วเราก็เท่ากับเราเทสไปด้วยในตัว
อ๋อ อืม
นะว่าคงที่ไหมเป็นสายพัน มันก็ได้เนี่ย
อ๋อใช่ค่ะจะกลายพันธุ์
ใช่ไหม จะกลาย
อืม
อย่างสลัดเนี่ยถ้าเดี๋ยวคุณเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนู้นไง
ค่ะ
นะฮะ
และนี่คือดินที่ผสมแล้วใช่ไหมคะ
โอ้เนี่ยขี้วัวนะไอ้ขี้หมูนั่นเลยคุณ เห็นปะ
อ๋อ
เห็นไหม
แล้วขี้หมูนี่ลุงไปหาซื้อจากไหนคะฟาร์มเลี้ยงหมูทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ฮะ
อ๋อ
ลุงไกรก็จะมีเกษตรกรที่ขนมาให้ ก็เป็นรายได้ของเขาไปเป็นการกระจายรายได้ไป
อ๋อ
เราจะไปหาเราไม่มีเวลาเราปลูกแต่เขาเป็นคนหาก็ได้ด้วยกันนะ
อืม
สร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรอีกรูปแบบหนึ่งบางคนอาจจะทำผักน้อย
อืม
นะฮะมีเวลาว่างก็ไปเอาวัตถุดิบขี้วัวมาให้เราก็เกื้อกันอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะ
เกื้อกูลกัน
ฟางนี่ชาวนาเนี่ยเขามีเครื่องอัดแท่ง ผมชอบซื้อกับคนที่
อืมๆเป็นเกษตรกรด้วยกันใช่ไหม
เนี่ย ไอการทำการเกษตรเนี่ยเรามามองให้ดีว่าโอ้เราใช้ฟางชาวนาได้
อืม
กลุ่มเกษตรกรชาวนาได้โอ้คนเลี้ยงหมูเขาก็เป็นเกษตรกรนะ
อะฮะใช่ค่ะเป็นเกษตรกรเลี้ยงสัตว์
ใช่ไหมฮะ มันแต่ก่อนขี้หมูขอฟรีนะ
อาใช่แต่เดี๋ยวนี้มัน เพอมีราคา
มันก็เป็นการที่ว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้ถามว่า ถ้าเขาอยู่ไม่ได้เขาเลิก
อืม
ใช่ไหม แล้วเราจะเอาวัตถุดิบอะไรล่ะ
อืม